การค้นหารูปภาพเพิ่มเติมหรือ Element จากแหล่งข้อมูลภายนอก มีวิธีการทำอย่างไรไปดูกันนะครับลำดับแรกให้เข้าที่เว็บ Pinterest นะครับ หลังจากนั้นให้search คำว่า Canva Element Keyword ครับ จะได้รูปเซตของ Canva นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่าต้องการรูปเซตนี้ จากนั้นดูที่คำว่าเพิ่มเติมนี่ครับ เป็นรหัสรูป Copy ครับ กลับไปที่ Canva ครับ ไปที่องค์ประกอบ และเอารหัสรูปภาพมาวาง กด Enter ครับ เห็นไหมครับ จะได้เซตรูปภาพที่เราต้องการแล้วครับ ในกรณีที่ไม่มีรหัสรูปภาพ ตรงคำว่าเพิ่มเติม ยกตัวอย่าง เช่น ภาพนี้นะครับ เซตภาพนี้ ไปที่คำว่าเพิ่มเติม ไม่มีรหัสรูปภาพ แต่มีรหัสรูปภาพเป็นรูปอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรา capture หน้าจอเลยครับ กดโลโก้ Windows Shift S คลุม ไปใช้ AI เป็นตัวช่วยนะครับ ChatGPT ของเราวางครับ พิมพ์ว่าแปลงรูปภาพให้เป็นข้อความได้แล้วครับ รหัสจากรูปภาพ Copy ครับ กลับไปที่ Canva เอารหัสเซตรูปภาพนี้มาวางได้แล้วครับ